มาดูหนังตัวอย่างนะครับเหลือฟิล์มมาสั้นๆและสภาพฟิล์มก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับเป็นหนังวัยรุ่นในยุคนั้นเลยนะครับเมื่อสามสิบสองปีที่แล้วตั้งชื่อว่าบนถนนคนนอนเปล พระเอกก็คนนี้แหละครับบิลลี่โอแกนนางเอกสิเรียม ภักดีดำรงฤทธิ์หนังสร้างโดยกู๊ดวินโปรดักต์โดยคุณอุดมศักดิ์ศรีบุญนาคเป็นผู้สร้างนะครับผู้กำกับการแสดงนั้นใช้นามแฝงว่ามหึบ ซึ่งก็เป็นชื่อเดียวกันกับชื่อของคุณบิลลี่ที่แสดงในเรื่องนี้แหละครับ หนุ่มซึ่งต้องการจะเดินหางาน แต่ว่าด้วยบุคลิกด้วยลีลานะครับ ทำให้กลายเป็นเรื่องขึ้นมานะครับก็เป็นสไตล์หนังในยุคนั้นนะครับถ้าคุณบิลลี่มาเล่นหนังแนวนี้นะครับมีคุณวิรชัยนะครับมีท่านอื่นอีกแล้วก็ดาราเสริมอีกเยอะแยะเลยนะครับก็จะทำให้กลายเป็นหนังซึ่งตลกนะครับในคุณมยุราธนบุตรนะครับ มันยังมีคุณทิติมาสังฆพิทักษ์ร่วมแสดงอีกนะครับหนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกวันที่ห้าเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่โรงหนังสยามอินทราอิมพีเรียลและอีกหลายโรงนะครับที่เป็นโรงหนังที่อยู่ในห้างนะครับ ความจริงหนังเรื่องนี้นั้นหาดูไม่ยากนะครับถือว่าเป็นหนังสมัยใหม่นะครับ แต่ความที่เห็นเป็นฟิล์มหนังนะครับแล้วก็ เหลือมาสั้นๆนะครับเป็นหนังตัวอย่างที่เหลือไม่ครบนี่คุณท่วมทรนงนะครับสมัยก่อนก็จะเล่นหนังที่เป็นหนังแนววัยรุ่นแบบนี้หลายเรื่องนะครับหนังตัวอย่างที่เป็นหนังวัยรุ่นที่เป็นหนังตลกคำพูดนะครับแล้วหนังที่ซ่อนมุกไว้ลึกนะครับการนำมาทำหนังตัวอย่างนั้นจะทำได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะเปิดเผยเนื้อหาซึ่ง ผู้สร้างผู้กำกับต้องการจะซ่อนไว้ให้ดูในโรงหนังนะครับก็เลยยุ่งหน่อยนะครับที่คนจะตัดสินใจดูนะครับเพราะว่าบางทีเห็นเฉยๆแบบนี้แต่ว่าซ่อนมุกตลกไว้เยอะนะครับ